สวัสดีครับ ถ้าจะพูดถึงไผ่ที่ใช้ประโยชน์มากที่สุด และเป็นที่นิยม ก็คงจะหนีไม่พ้นไผ่สร้างไผ่ เพราะไผ่นี้เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เป็นไผ่ท้องถิ่นที่มีอยู่ทั่วไป ลำของเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย สะดวกต่อการตัด เพราะไม่มีหนาม ตัดแล้วก็ลากหรือแบกไปใช้ประโยชน์ได้เลย แตกต่างจากไผ่ชนิดอื่นที่มีหนามและก็ลำใหญ่ ไผ่ชนิดนี้สามารถเอาไปทำรั้ว ทำคอกปศุสัตว์ ทำจักสาน แม้แต่หน่อของเขาก็กินอร่อย สามารถเอามาแกง เอามาซุป เอามาทำหน่อไม้ดองต่างๆก็ได้ครับ ไผ่สร้างไผ่ ไผ่สารพัดประโยชน์ครับผม